ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง1 กุมภาพันธ์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมนะเราไปชมกันเลย ไม่นี้ก็แบ่งปัน10 บุญ ครบบน แบบเป็ดตัวนะแบบเป็ดตัว1 2 3 4 5 6 7 0 1 2 3 4 5 6 7 0นะ แบ่งปันเป็ดตัวนะแบ่งปันเป็ดตัวให้ พิจารณา เป็นแนวทาง อดีตที่แล้วครบนะอดีตที่แล้วครบ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1 2 3 4 5 6 7 0ต่อไปครับผมใบนี้ครับผม เป็นแนวทางเด่นล่าง อดีตที่ผ่านมาก็ ผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ แนวทางใหม่นี้ครับผม จับคู่2 6 3 6 2 7 4 6 2 8 2 9 5 6 6 3เด่น2 6 3 6นะการ2 7แบ่งปันเด่น2ชุดรอง1ชุด ต่อไปครับผมใบนี้ครับผม วันชัยเต็มล่างวันชัยเต็มล่าง0 2 3 5 7 0 2 3 5 7นะ0 2 3 5 7 0 2 0 1 2 3 5 7 9 7 ตัวนะ แบ่งปัน7ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางดับล่าง7 8แนวทางดับล่าง7กับ8นะ7 8 2ตัวนะดับ2ตัว ดับ2ตัวให้พิจารณา ดับ2ตัวก็เหลือ8ตัวเนาะ ถ้าผู้ชมท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ใบนี้ครับผม แนวทางหลักร้อยสิบหน่วยนะจับเข้าชุด638 639 630 658 659 650 738 739 730 758 759 750รวมแล้ว16ชุด รวม16ชุดนะท่านผู้ชม รวมแล้ว16ชุด ต่อไป ครับผมใบนี้ มังกรบินแต้ม2ตัวบน5760 5760 5760ก็แบ่งปัน4ตัวนะแบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง แบ่งปันแนวทาง เต็ม ก็แบ่งปัน เต็ม9เต็ม9นะเต็ม2ตัวล่างเนาะเต็ม9นะ อดีตที่แล้วเต็ม0อดีตก่อนเต็ม7นะ อดีตก็ผ่านยาวๆเนาะ เด่น1 2 3แล้วก็6 7 8 9นะ เจ้านี้แบ่งปันเด่น2 2 0นะ จับคู่เอาเนาะ6 7 8 9กับ1 2 3เน้นเต็ม9นะเน้นเต็ม9เต็ม9จับคู่ก็8 8 1 7 2แล้วก็6 3นะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทาง2ตัว3ตัว เน้น2ตัวอดีตก่อนผ่าน95 06ครั้ง06ก็ผ่าน0ตัวเดียวเนาะ อดีตที่แล้ว2027เน้น24วิ่ง2ตัว เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับวิ่ง5กับ7นะวิ่ง5 7นะ จับคู่53 55 6 7 5 8 7 3 7 6 7 7 7 8นะเป็ดคู่เนาะ เบ่งปันเป็กคู่นะเบ่งปันเป็กคู่ให้พิจารณา ต่อไปกระผมใบนี้ แบ่งปันคู่ล่างบารมีพ่อแม่ บารมีพ่อแม่24 26 46นะ24 26 46นะท่านผู้ชม24 26 46 3คู่นะ3คู่ ต่อไปครับผมใบนี้ ครับคู่2ตัวล่างคู่2ตัวล่าง ก็แบ่งปันอดีตที่แล้ว02เนาะ02เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ62 67 69เนาะ เด่นล่างอย่างเดียวนะเจ้านี้แบ่งปันให้พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับเพชรสุพรรณ แบ่งปันแนวทางดับหลักสิบบน แนวทางดับหลักสิบบน972นะอดีตที่แล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วเนาะเบ่งปันอีกแล้วเพชรสุพรรณ แบ่งปันดับ4 6 8 4 6 8ก็เหลือ1 2 3 5 7 9นะ แล้วก็0ดับไป3ตัวแล้วก็เหลือแค่7ตัวนะ ก็เหลือแค่7ตัวท่านผู้ชม เหลือแค่7ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมนะ ใบนี้ครับหลัก10ใช่เปล่าหลัก10นะ หลัก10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 นะ หลัก10ล่างเนาะ อดีตที่แล้วหลุดไปนะ02ไม่มี0สรุปหลุดไป เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม7 8 9 1 3 4 7 8 9 1 3แล้วก็4นะ7 8 9 1 3 4ต่อไปครับผมใบนี้ ครบบน ครบบนนะ1 3 4 5 6 7 1 3 4 5 6 7นะ1 3 4 5 6 7ก็แบ่งปัน6ตัวนะแบ่งปัน6ตัว แบ่งปัน6ตัวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ชุดสรุป คู่ท้ายบนล่าง ก็แบ่งปันวิ่งบน3 2 3 5 7 3 5 8 3 5 8 2 5วิ่งล่าง9 0 9 5 9แล้วก็2ตัวบล2 3 2 5 3 5 7 3 7 5 8 2 8 3 8 5 3 3 5 5 8 8นะท่านผู้ชมนะ แนวทาง ชุดบนล่างท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ต่อไปกระผมใบนี้ วิ่ง10หน่วยล่าง2สูตรไม่ชนนะ แนวทางที่แล้วก็ไม่ชนแนวทางใหม่นี้ก็ไม่ชนนะจับคู่เอาเองนะ จับคู่เอาเองแล้วแต่ชอบ49 49หรือว่า94นะท่านก็แล้วแต่กลับตัวเอานะ แนวทางที่แล้ว02ผ่านตรอง0220นะกลับตัวด้วยเพื่อการ กลับตัวนะ วันนี้ครับ แบ่งปันคู่เดียวเนาะ คู่เดียวบอบุญนะ คู่เดียวสีแดงเนาะ83 83นะ83คู่เดียว ยินดีด้วยยินดีด้วยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะ ท่านใดที่ สอบผ่านก็ยินดีด้วยนะ ต่อไปกระผมใบนี้ ดับล่าง29เทพบันเลยเนาะ3สูตรดาบนะดับ992ดับ992นะ ดับ3ตัวดับ3ตัว09ก็เลยดับ2ตัว ต่อไปกระผมใบนี้เอ่ย สูตร2ตัวบนล่าง อดีตผ่านไหม20 29ชุด2ตัวบนก็ร้อยหน่อยเนาะ แต่คู่ล่างผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ1011 2021 3031 9คู่นะ แบ่งปัน9คู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้2ตัวล่าง2ตัวล่าง2ตัวล่าง อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านเดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ04นะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปาน04 04 40กลับตัวด้วยนะ เน้นตรองนะ เน้นตรองเตะกันกลับตัวด้วยเนาะ04คู่เดียวนะ04คู่เดียวท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ไม่ได้ก็แบ่งปันสูตร3ตัวบนนะสูตร3ตัวบนเนาะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน972 706 895 252นะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับหลัก154หลัก10 0123หลักหน่วย098จับ ชุดเอาเองนะจับชุดเอาเอง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ชุดบุญ596 896 506 9606 98นะ เบ่งปัน6ชุดนะ เบ่งปัน6ชุด ต่อไปครับผมใบนี้ เด่น10ล่างเด่น10ล่าง
ไม่เอาน่า
1 2 3 5 7 8 1 2 3 5 7 8 10ล่าง เบ่งปันแนวทาง10ล่างนะต่อไป หลักหน่วยล่างนะจาก10ล่างต่อ หน่วยล่าง0 2 4 5 6 7 0 2 4 5 6 7นะ6ตัวนะเบ่งปัน6ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ชูนเอกเมืองย่าชูน เอกเมืองย่ากับชวโรจน์เนาะ ชูน4 5 6ชูน4 5แล้วก็6นะ4 5 6นะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย เบ่งปันทานบนล่างเบ่งปันทานบน4ล่าง4เบ่งปันทานบน4ล่าง4 ต่อไปครับผม วิ่งล่าง วิ่งตัวเดียว4 40 41เรียนไปถึง49นะ ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยธนพัฒน์714 714อดีตผ่านเนี่ยทัน10หน่วยนะ10หน่วยท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันเนาะ ใบนี้ครับตัวเดียววิ่งตัวเดียว5วิ่ง5ตัวเดียว อดีตผ่านนะ อดีตที่แล้ว7แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันให้5ตัวเดียว ต่อไป ครับผมใบนี้ ครับสูตรจับชุด3ตัว ในตอนใหม่นี้ครับ355847ถ้าจับชุดมาแล้วก็จะได้เป็ด ชุด3ตัวนะ ตรองด้วยนะตรองด้วยเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยล่างหลักหน่วยล่างแบบ5ตัว15679 15679นะ5ตัวให้พิจารณา อดีตก็ผ่านนะ ต่อไปกระผมใบนี้จับคู่2ตัวล่างชุดเต็ม521602ในตอนใหม่นี้ครับ3606 1626 08 1828นะ เบ่งปัน6คู่ เบ่งปัน6คู่นะ ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม